Audio Jungle.
สวัสดีค่ะ นี่คือข่าวด่วนจากเครือสวนกุหลาบวิทยาลัย สรุปผลการดำเนินการแข่งขันกรีฑาสวนกุหลาบสัมพันธ์ครั้งที่ 26 ซึ่งปีนี้จัดขึ้นภายใต้แนวคิดสวนกุหลาบ Schools The Variety of Values Toward One Aim แต่ก่อนอื่นนะคะ ขอเชิญทุกท่านรับชมประวัติความเป็นมาของการจัดการแข่งขันกรีฑาสวนกุหลาบสัมพันธ์กันก่อนนะคะ งานกรีฑาสวนกุหลาบสัมพันธ์ เริ่มจาก 3 ผู้อำนวยการโรงเรียน นายสุโขวุฒิโชติผู้อำนวยการโรงเรียนนวมินทราชินูทิศสวนกุหลาบวิทยาลัยสมุทรปราการ นายพจงอุบลเลิศ ผู้อำนวยการโรงเรียนนวมินทราชินูทิศสวนกุหลาบวิทยาลัยปทุมธานี และนายวีระกาญจนะรังสิตา ผู้อำนวยการโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยรังสิตได้ปรึกษาหารือ เพื่อจัดกิจกรรมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่าง 3 โรงเรียน จึงเกิดเป็นการแข่งขันกรีฑาสวนกุหลาบสัมพันธ์ครั้งที่ 1 ในปีพุทธศักราช 2539 ณ สนามธูปะเตมีย์ กองทัพอากาศ จากนั้นโรงเรียนในเครือสวนกุหลาบวิทยาลัยทั้ง 11 สถาบัน มีการจัดกิจกรรมมาอย่างต่อเนื่องจนถึงปัจจุบัน โดยมีการสลับปรับเปลี่ยนการเป็นเจ้าภาพการจัดการแข่งขัน และการจัดการแข่งขันกรีฑาสวนกุหลาบสัมพันธ์ครั้งที่ 26 ได้จัดขึ้นวันที่ 23 ถึง 24 มกราคม พุทธศักราช 2568 โดยในครั้งนี้ โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรี เป็นเจ้าภาพในการแข่งขันณสนามกีฬากลางจังหวัดนนทบุรี และในส่วนของโลโก้ การจัดการแข่งขันกรีฑาสวนกุหลาบสัมพันธ์ครั้งที่ 26 นั้น ได้ออกแบบโลโก้ให้เป็นรูปนักเรียนที่เป็นเด็กสวน วิ่งถือคบเพลิงซึ่งมีเปลวไฟเป็นเลข 26 ซึ่งหมายถึงการจัดการแข่งขันกรีฑาสวนกุหลาบสัมพันธ์ในครั้งนี้ และได้ออกแบบโลโก้ให้มีลักษณะกลมมน เปรียบเสมือนการวิ่งรอบสนามกีฬา การประชุมกำกับติดตามการดำเนินงานและการประชาสัมพันธ์ ในการจัดการแข่งขันกรีฑาสวนกุหลาบสัมพันธ์ครั้งที่ 26 ในครั้งนี้ เพื่อให้บรรลุวัตถุประสงค์ โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรี ได้ดำเนินการจัดการประชุมทั้งในรูปแบบออนไลน์และออนไซต์ เพื่อสร้างความเข้าใจให้ตรงกัน ตลอดทั้งจัดงานแถลงข่าว เพื่อประชาสัมพันธ์และแสดงถึงศักยภาพการรวมพลังอันยิ่งใหญ่ของทั้ง 11 สถาบัน ในวันที่ 9 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2567 เวลา 13 นาฬิกา โดยดรจรูญจารุสาร ผู้อำนวยการโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรี เป็นประธานจัดงานแถลงข่าวกรีฑาสวนกุหลาบสัมพันธ์ครั้งที่ 26 พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร คณะครู และนักเรียนโรงเรียนในเครือสวนกุหลาบวิทยาลัยทั้ง 11 แห่ง แขกผู้มีเกียรติและสื่อมวลชน ร่วมงานณหอประชุมสิรินธาราลัย โดยมีกำหนดจัดการแข่งขันระหว่างวันที่ 23 ถึง 24 มกราคม พุทธศักราช 2568 ณ สนามกีฬากลางจังหวัดนนทบุรี กิจกรรม Sport Night จัดกิจกรรม Sport Night กรีฑาสวนกุหลาบสัมพันธ์ครั้งที่ 26 ภายใต้แนวคิดสวนกุหลาบ Schools The Variety of Values Toward One Aim ในวันที่ 23 มกราคม พุทธศักราช 2568 ได้รับความอนุเคราะห์สถานที่จากสนามกีฬากลางจังหวัดนนทบุรี ในการจัดกิจกรรม Sport Night ประกอบด้วยการแสดงจากนักเรียนในเครือโรงเรียนสวนกุหลาบ ได้แก่การแสดงดนตรีจากโรงเรียนในเครือสวนกุหลาบวิทยาลัยที่ได้รับรางวัลจากกิจกรรม การประกวดดนตรีชมพูฟ้าสามัคคีดนตรีสัมพันธ์ครั้งที่ 2 อีกทั้งนักเรียนนักกีฬาวงโยธวาทิต ตลอดจนคณะกรรมการจัดการแข่งขันได้พบปะสังสรรค์และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างกัน การแข่งขันกรีฑา การแข่งขันกรีฑาสวนกุหลาบสัมพันธ์ครั้งที่ 26 สวนกุหลาบ Schools The Variety of Values Toward One Aim ในครั้งนี้ มีการแข่งขันกรีฑาจำนวน 2 วัน คือวันที่ 23 ถึง 24 มกราคม พุทธศักราช 2568 และจัดการแข่งขันทั้งสิ้น 2 ประเภทคือ ประเภทลู่และประเภทลาน ณ สนามกีฬากลางจังหวัดนนทบุรี ซึ่งการแข่งขันกรีฑาสวนกุหลาบสัมพันธ์ครั้งที่ 26 ได้ดำเนินการแข่งขันบางรายการในวันที่ 23 มกราคม พุทธศักราช 2568 เท่านั้น เลื่อนการจัดงานงานกรีฑาสวนกุหลาบสัมพันธ์ครั้งที่ 26 เนื่องจากค่าฝุ่น PM 2.5 ในกรุงเทพและปริมณฑลมีค่าสูงจนอาจเกิดอันตรายต่อนักเรียนทั้ง 11 สถาบัน ผู้บริหารทั้ง 11 สถาบันได้ร่วมประชุมเพื่อหาแนวทางการแก้ไข โดยมีมติดังนี้ โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรี จะเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันงานกรีฑาสวนกุหลาบสัมพันธ์ในครั้งหน้า และยังคงเป็นครั้งที่ 26 ดังเดิม นอกจากนี้ช่วงเวลาจัดการแข่งขันงานกรีฑาสวนกุหลาบสัมพันธ์ จะเปลี่ยนจากเดือนมกราคมเป็นเดือนธันวาคมของทุกปี เพื่อหลีกเลี่ยงสภาพอากาศจากค่าฝุ่น PM 2.5 และในงานกรีฑาสวนกุหลาบสัมพันธ์ครั้งที่ 26 ครั้งนี้ ชุมนุมเชียร์และแปรอักษรโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรี ได้เป็นตัวแทนของชุมนุมเชียร์และแปรอักษรจาก 11 สถาบัน ในเครือสวนกุหลาบวิทยาลัย เปิดโค้ดเพื่อแสดงถึงศักยภาพ โดยมีคุณครูเป็นผู้กำกับดูแล ภายใต้มาตรการการป้องกันฝุ่น PM 2.5 ด้วยค่ะ